ประวัติหลวงพ่อรวยปาสาธิโก เกจิดังวัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อรวยปาสาธิโก เกจิดังวัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม้ท่านจะได้มรณภาพไปตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อรวย แวะเวียนมาที่วัดตะโก เพื่อดำเนินกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาไม่ขาดสายด้วยความเลื่อมใส หลวงพ่อรวยเกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ มีพี่น้องร่วมบิดามารดา แปด คน ผู้ชาย สาม คน ผู้หญิง ห้า คน เป็นบุตรคนที่หก บิดาชื่อมี มารดาชื่อศิลลา อาศัยอยู่ที่บ้านตะโกหมู่สอง ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดามารดาของหลวงพ่อรวยมีอาชีพเกษตรกร เมื่อครั้งยังเป็นเด็ก ท่านได้ช่วยบิดามารดาเลี้ยงสัตว์ อาทิวัวควาย เมื่ออายุได้ สิบสอง ปีก็ได้บวชเรียนที่วัดตะโก เมื่ออายุถึงเกณฑ์ก็ได้อุปสมบท โดยมีเจ้าอาวาสวัดภาชีเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อรวยอุปสมบทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้รับฉายาว่าปาสาธิโก ภายหลังได้จำพรรษาอยู่ที่วัดตะโกเรื่อยมา และได้เรียนรู้พระปริยัติธรรมสอบได้นักธรรมชั้นโทในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า และสอบได้นักธรรมชั้นเอกในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เมื่อจบนักธรรมเอก ท่านก็ได้คิดว่าศึกษาเพียงพอสำหรับด้านคันธธุระแล้ว จึงได้เดินทางไปเรียนกรรมฐาน ฝากตัวเป็นศิษย์กับพระครูเก่งๆในสมัยนั้น เช่นหลวงพ่อแจ่มวัดแดงเหนือ ผู้เชี่ยวชาญด้านคาถาวิชาอาคม และหลวงพ่อรวยได้เริ่มสร้างวัตถุมงคล ตั้งแต่ราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง วัตถุมงคลที่มีชื่อเสียง คือเลดหลวงพ่อรวย ทำมาจากเงินแท้ และเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจน ที่มีศิลปินนำไปแต่งเพลงวอนหลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยปาสาธิโกมีชื่อเสียงเกี่ยวกับวัตถุบูชา ได้แก่หลวงพ่อรวยชนะจน และเหรียญเลดเงินหลวงพ่อรวย โดยเหรียญเงินหลวงพ่อรวยทำจากเงินแท้ลงยา ลักษณะเป็นแผ่นเงินจารึกคาถาบูชาด้านหลัง และด้านหน้าออกแบบให้เป็นรูปร่างต่างๆ มีใบหน้าของหลวงพ่อ ทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในวาระต่างๆ บางรุ่นราคาสะสมเช่าบูชาสูงถึงหลายหมื่นบาท รวมถึงเหรียญหลวงพ่อรวยชนะจน ทำจากเนื้อและบล็อกต่างๆ เป็นที่สะสมของลูกศิษย์ลูกหา นิยมนำไปใส่กรอบบูชา หลวงพ่อรวยมรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่สังขารไม่เน่าเปื่อย ลูกศิษย์จึงตั้งร่างของท่านเก็บรักษาไว้ในโลงแก้ว ที่วัดตะโก ปัจจุบันวัดนี้เป็นแหล่งรวมความศรัทธาของหลวงพ่อรวย มีศาสนสถานที่สวยงาม และมีผู้คนเข้ามาชมเข้ามาทำบุญกันมากมาย เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ แปดโมงถึง สี่โมงเย็น ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องไปกินไปเที่ยวของเราด้วยค่ะ